หน่อย หนึ่ง สอง วิดีโอ ดุกดิก ดุกดิก
เรียนเชิญเลยค่ะ
น้องอย่าบัง อย่าบัง
แต่ว่าน้องที่จะรับนั้นได้เตรียมตัว
ที่ได้รับมอบจากท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐา ทวีสินนะครับ ได้มอบคำขวัญที่มีความหมายดีนี้นะ
กราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงค่ะ ที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
เยาวชนสามารถก้าวสู่อนาคตได้อย่างมั่นคง ดังนั้นผู้ใหญ่ในวันนี้ทุกท่าน จึงต้องร่วมมือกันอบรมเลี้ยงดูเด็กและเยาวชนให้มีความเจริญ ทั้งด้าน
ขอให้โชคดี โชคดีนะที่ไม่ว่า
ก็ได้ลูกมา
ใครอยากได้
แตกแถวมา แตกแถวมา แตกมาได้เลยลูก แตกมา
รอของขวัญแป๊บนึงนะลูก
ลูกมองกล้อง
ตัวนี้ไหมคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ชอบไหมคะ
ชอบสีนี้ไหมลูก
เหมือนเสื้อเลย
มีอีกไหมเอ่ย นั่นไง สวยมาก
ดีใจไหม ดีใจไหม ดีใจไหมครับ ดีใจไหมครับ
มากเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญมอบของ สวัสดีค่ะเด็กๆ ท่านผู้ว่า มามอบของขวัญวันเด็ก เข้าแถวทุกคนมาเข้าแถวเร็ว ลูกบอลดี
ครับ
ชอบไหมครับ
ชอบไหมครับ
เอาไหม อ๋อเอายิ้ม
ไหนถ่ายรูปได้เลยถ่ายรูปด้วยกันได้เลยค่ะ
เออ
นี่
โอ้เหมาะสมเลย
นี่
<laughs>
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณค่ะ
เออ
ขอนิ่มๆอันนึงได้ไหมมีนิ่มๆหรือเปล่า มีบีบ
ป่วยเป็นไรครับ ป่วยเป็นอะไรครับ ป่วยเป็นอะไรลูก เป็นอะไรอ่ะคุณหมอ
เป็นอะไรคะ
ถ่ายเหลว
ให้ถ่ายแล้วเหมือนกัน
ชอบนะเอาอันไหนดีลูก เลือกสองอย่างเลย เอาเลยครับ
ให้สองอันเลย
เอาลูกหันมายิ้มด้วยลูก
สายสีวิชานี่ให้ตั้งแต่ขวบ2 ขวบเลยคนนี้ตอนนี้กี่ขวบแล้วลูก สะสมเงินด้วยนะ
ดีใจไหมลูกดีใจไหมดีใจไหมครับ
ก็เลยตัวเล็ก
เอายิ้มลูกดีใจไหมดีใจไหมดีใจไหมครับ
นี่คนอยู่ไหนอะ
อ่า
ๆนี่แล้วของเล่นเอาอะไรให้
ใหญ่เข้ามาเดี๋ยว โอเคค่ะ แรงงานต่างด้าว
ยังไงบ้าง
เอานะคะ โอเคค่ะ